ไปดูเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแล้วก็เรื่องนี้ทั้งทั้งที่ ไปทำบุญกันมาแท้ๆนะคะ แต่ว่าหลังจากกลับจากทำบุญ กลับมาเจออุบัติเหตุที่ทำให้มีการสูญเสียถึงสามชีวิตนะคะ เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนลวดสลิงค่ะ มีคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะคะ บนถนนสาย สามสี่ศูนย์ ชัยนาทสุพรรณบุรี ในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกหกล้อนะคะ จอดอยู่กลางสามแยก ที่กลางถนนค่ะ พบผู้เสียชีวิตสองรายนอนเรียงกันอยู่ ทราบชื่อก็คือนายรณชัยอายุ ยี่สิบ ปี แล้วก็นายวรากรอายุ ยี่สิบสอง ปี แล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้บาดเจ็บสาหัสนะคะ นอนแน่นิ่งอยู่หน้ารถบัสก็เจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนจะนำไปส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ ทราบชื่อคือนายอภิรักษ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์สภาพแต่งซิ่งของผู้เสียชีวิตล้มอยู่สามคันนะคะ ก็คือแต่ละคนก็ขับคนหนึ่งหนึ่งคันนั่นแหละนะคะ ก็เลยมีสามคน นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มวัยรุ่นเป็นกลุ่มเพื่อนๆนะคะ ที่เนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์กันประมาณหนึ่งร้อยคัน แต่ว่าคนเนี่ยน่าจะคูณสองไปก็ได้อะประมาณนั้น เพราะว่าบางคนมีซ้อนบางคนไม่มีซ้อนนะคะ มันก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนโดยประมาณ ทีนี้ก็มีมาจอดดูเพื่อนแบบนี้จนทำให้รถมันติดหลายกิโลเมตรนะคะ จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ กลุ่มผู้เสียชีวิต ชื่อกลุ่มเลดี้สองล้อ มีสมาชิกทั้งในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็จังหวัดภาคกลางคือคละคละกันนะคะมีการนัดรวมตัวกันไปท่องเที่ยวแล้วก็ทำบุญที่วัดกลางชูศรีจังหวัดสิงห์บุรี เสร็จจากทำบุญแล้วเนี่ยก็พากันขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านของแต่ละคน ทีนี้ก่อนจะมาถึงถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นสี่แยกไฟแดงนะคะ เป็นช่วงจังหวะไฟเขียว กลุ่มผู้ตายทั้งสามคนหรือว่าสามคันเนี่ยเร่งเครื่องผ่าไฟแดงไปแล้วนะ จนไปถึงจุดที่เกิดเหตุก็คือบริเวณสามแยกที่ชื่อว่าสามโก้นะคะ มีรถบรรทุกหกล้อเอ่อชื่อเนี่ยคือนายสกลวุฒิโชติอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นคนขับ ลากรถบัสอ่ะนึกสภาพนะคุณผู้ชม มีรถหกล้ออยู่ข้างหน้ารถบัสอยู่ข้างหลังใช้สลิงขึง แต่ว่าสลิงนั้นไม่มีผ้าแดงอะไรมาผูกเพื่อแสดงสัญลักษณ์ใดๆ ทีนี้จังหวะที่โค้งอะค่ะ เป็นช่วงที่น้องๆมอเตอร์ไซค์เขาขับมาพอดี ชนเข้าไปเต็มๆกับสลิงนะคะทำให้น้องต้องนอนหงายกลางถนนกันเลยทีเดียวทีนี้เขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดเหตุแบบนี้สำหรับคนขับรถหกล้อนะคะ ประเด็นก็คือว่าสำหรับเรื่องราวของการที่เกิดเหตุแบบนี้ตำรวจก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่ลากจูงรถแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันเข้าข่ายความผิดกฎหมาย การจราจรเพราะว่าสลิงที่ลากจูงเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่มีการทำสัญลักษณ์อะไรนะคะแล้วก็ทำให้คนที่ขับผ่านไปมาเขามองไม่เห็นคือปกติอยู่แล้วก็คือมอเตอร์ไซค์มันจะซอกแซกไปได้หมดนะคะทีนี้ก็เลยอันตรายมากๆที่สำคัญตำรวจบอกว่า รถจักรยานยนต์ทั้งสามคันที่เกิดเหตุเนี่ยจะต้องเรียกมาตรวจสอบด้วยเพราะว่าอาจจะมีการดัดแปลงสภาพรถแล้วก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครส่วนเรื่องของร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามรายนะคะตอนนี้ญาติได้ติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะขับขี่มอเตอร์ไซค์ระมัดระวังสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าสวมหมวกกันน็อกหรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆตอนที่ วี เจ ครีมเห็นแล้วก็ได้ยินข่าวนี้น่ากลัวค่ะเพราะว่าเส้นสลิงมันใหญ่มากๆนึกสภาพว่าต้องใหญ่ขนาดไหนถึงจะดึงรถบัสได้นะคะเอาเป็นว่าขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ